สั้น FC เรื่อง นางฟ้าของแม่ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย วันนี้ก็วันอาทิตย์ ฉันก็ไม่ยุ่งอะไรมากหรอก ฉันเปลี่ยนเสื้อก่อนละกัน ชุดนี้แหละชุดโปรดเลย มานี่ น่ารักดีนะ ไปอาบน้ำ ไม่อาบดีกว่า ถ้างั้นฉันจะพาลูกไปเดินเล่นละกัน แล้วพวกเธอสองคนก็กลายเป็นเด็ก คุณแม่คะหนูอยากได้ของเล่น ได้สิเดี๋ยวแม่พาไป หนูก็ด้วย โอเค ตามมานี้นะ ค่ะ ขึ้นรถเลย อยากไปซื้ออะไรล่ะ หนูอยากซื้อ ลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งเหรอ โอเค ได้เลย แม่พาไปซื้อนะ ค่ะ ถึงแล้วล่ะ ว้าว ถึงแล้วล่ะค่ะคุณแม่ ใช้จานลงมาได้แล้วนะ ค่ะ ป่ะ ถ้างั้นตามแม่มานะ ค่ะ คุณแม่ ค่ะ ตามแม่มานะจ๊ะ อย่าไปลากเขา จะโดนปรับอีก ขอโทษนะคะแม่ ไม่เป็นไรจ้ะ ถึงแล้วเนี่ย ตามมาเร็ว อยากได้ลูกโป่งแบบไหน อยากซื้ออะไรกิน เดี๋ยวแม่ซื้อน้ำแข็งใสให้นะ ขอบคุณนะคะแม่ ไม่เป็นไรจ้ะ น้ำแข็งใส ถ้วยละกี่บาทเหรอคะ อ๋อ ถ้วยละ เดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะจ๊ะ ถ้วยละ300จ้ะ โอ้แพงจัง แต่ก็ซื้อไปเถอะค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่ซื้อ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะลูก กินไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย จ้า แล้วหนูจะกินไหม กินได้ค่ะ โอเค โอเค ไปนะ ไม่เอาแล้วก็ได้อะแม่ อ่ะไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยว แม่จะซื้ออันนี้ให้ละกันนะ ลูกโป่งใครอยากได้ลูกโป่งบ้าง หนูค่ะ หนูค่ะ โอเค ลูกโป่งใช่ไหม เอาเป็น ลูกโป่งแบบหัวใจแล้วก็อันนี้แล้วกัน หนูไม่เอาลูกโป่งเราได้ไหมแม่ ไม่ได้จ้ะลูกต้องเอานะเมื่อกี้หนูอยากได้เองไม่ใช่หรอ ไม่เอาแล้วค่ะ ตามใจตามใจ ขอบคุณนะแค่แม่ จ้า ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่หนูนะ ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไม่กลับแล้วเนี่ย แม่อย่าหนูด้วย จ้าจ้ะ มาเร็ว ลอยดันของเขาอีกแล้วนะ ไม่ดูตามาตาเรือเลยเนี่ย หนูขอโทษนะคะ จ้ะ เดี๋ยวแม่โดนปรับ500 บาทนะเนี่ย ไป ถ้างั้นกลับบ้านนะ เข้าไปดูลูกในห้องดีกว่า อ้าว ใบเตย ค่ะแม่ ไปกินข้าวได้แล้วจ้ะ แล้วการบ้านหนูก็ยังไม่ได้ทำเลยดูสิ เป็นกองเลย หนูค่อยมาทำได้ไหมคะแม่ ได้มา ไปกินข้าวได้แล้ว ตามมาตามมา เร็ว ปาไปนั่งรอก่อน นั่งรอแม่กัน โอเค แม่หนูกินอิ่มแล้วจ้ะ โอเคโอเค เข้าไปนอนก่อนละกัน พรุ่งนี้เช้า ตื่นมา ค่ะ นักเรียนคะเปิดกล้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวแม่ไปก่อนแม่นี่วิ่งหนีกล้องก่อน ไปแล้วนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บโปรดติดตามคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายจ้า